สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคคลั่งผอมว่าคืออะไรอันตรายขนาดไหนแล้วเราเองมีความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้หรือไม่นอกเหนือจากนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปตามต่อเจาะลึกทำความรู้จักกับวิธีการรักษาสำหรับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบปัจจุบันนี้เขามีการรักษาอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ ทุกตลาดทุกฝากฝั่งของโลก
คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์ และผู้จัดการกองทุนชั้นนำ
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใครใน TNN รู้ทันลงทุน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที
ทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ผอมเท่ากับสวย อันนี้เป็นค่านิยมที่มีอยู่อย่างยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าจะสวยได้เนี่ยต้องผอมนะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะหาวิธีการทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษารูปร่างของตนเองให้ผอมเพรียว โดยหลายครั้งหลายหนนะคะ สิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของสุขภาพเลย บางคนก็มีพฤติกรรมแล้วก็มีการกระทำที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือโรคคลั่งผอมหรืออะนอเร็กเซียค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าโรคคลั่งผอมหรืออะนอเร็กเซียนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นในวันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันแบบเจาะลึกสำหรับโรคคลั่งผอมที่ว่านี้นะคะ ในขณะเดียวกันจะพาไปดูด้วยว่าถ้าเกิดเป็นโรคคลั่งผอมเนี่ยอันตรายขนาดไหน แล้วตัวเรามีความเสี่ยงหรือเป็นโรคคลั่งผอมแล้วหรือยังมาติดตามข้อมูลค่ะ
อะนอเร็กเซียหรือโรคคลั่งผอมเป็นโรคความผิดปกติทางอารมณ์ชนิดหนึ่งและจัดอยู่ในกลุ่มโรคการกินผิดปกติค่ะผู้ป่วยโรคนี้ก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับน้ำหนักและสัดส่วนของร่างกายโดยมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อร่างกายของตนเองรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่าหากไม่สามารถคุมน้ำหนักหรือความอยากอาหารได้ผู้ป่วยโรคคลั่งผอมนี้มักจะอดอาหารและออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อไม่ให้น้ำหนักเพิ่มซึ่งอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนและปัญหาสุขภาพที่เป็นอันตราย ในปัจจุบันนี้ผู้เชี่ยวชาญยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดและแน่นอนของโรคคลั่งผอมนะคะแต่เชื่อกันว่าโรคนี้มักจะเริ่มต้นมาจากประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับรูปร่างน้ำหนักหรือพฤติกรรมการกินของตนเองโดยอาจถูกล้อเรื่องน้ำหนักและรูปร่างถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินที่ทำให้สูญเสียความมั่นใจหรือเกิดปมด้อยในตนเองจนนำไปสู่ความรู้สึกเกลียดตนเองความรู้สึกไร้ค่าและความต้องการที่จะลดน้ำหนักอย่างรุนแรงรวมไปถึงสภาพแวดล้อมและค่านิยมในสังคมก็อาจส่งผลได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้การผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจหรืออ่อนไหว อย่างการเปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ เลิกกับแฟน หย่าร้าง ถูกล่วงละเมิดทางเพศ และได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม ที่คาดว่าเป็นผลมาจากรูปร่างหน้าตา ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคคลั่งผอมได้นอกจากนี้ในคนที่มีภาวะผิดปกติทางอารมณ์ เช่นภาวะซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคเครียด โรคย้ำคิดย้ำทำ โรค perfectionist ที่หมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบ และผู้ที่มีภาวะขาดความมั่นใจในตนเอง ก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคคลั่งผอม และโรคการกินผิดปกติอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ผู้เชี่ยวชาญยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าหากคนในครอบครัวเคยป่วยด้วยโรคการกินผิดปกติอย่างโรคคลั่งผอม โรคบูลิเมีย หรือโรคกินแล้วล้วงคออ้วก และโรคกินมากเกินไป คนรุ่นต่อไปก็อาจจะมีพันธุกรรมที่เสี่ยงต่อโรคประเภทนี้ค่ะ ตามสถิติในต่างประเทศ โรคคลั่งผอมพบได้น้อย และในไทยอาจจะน้อยกว่านั้น มาจากผลของการศึกษาชิ้นหนึ่งที่พบว่าผู้หญิงจะมีแนวโน้มเป็นโรคคลั่งผอมได้สูงกว่าผู้ชายมากทีเดียว ประกอบกับรายงานที่ชี้ให้เห็นว่าในผู้ป่วยโรคคลั่งผอม 10 คน อาจจะมีผู้ป่วยชายเพียง 1 คนเท่านั้น นอกจากนี้โรคนี้ก็มักจะพบได้บ่อยในช่วงวัยรุ่น จนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น แบบนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือไม่ จากข้อมูลพบว่าคนที่ป่วยด้วยโรคคลั่งผอม มักจะมีความคิดพฤติกรรม และสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปจากเดิมดังนี้ค่ะ ความผิดปกติด้านความคิด คนที่เป็นโรคคลั่งผอมนั้นอาจจะมีลักษณะความคิดและความรู้สึกต่อไปนี้ กลัวน้ำหนักขึ้น กลัวอ้วน ความกลัวนี้ไม่ได้มีลักษณะความกลัวทั่วไป เหมือนเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วจะอ้วน แต่จะกลัวถึงขั้นตื่นตระหนกเลยว่าการกินอาหารมื้อธรรมดาก็จะทำให้อ้วน หรือน้ำหนักตัวขึ้นได้ทันที ซึ่งนี่เป็นความกลัวที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจ มองตัวเองในแง่ลบ โดยเฉพาะเรื่องสัดส่วน รูปร่าง อยากจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เกิดความรู้สึกทางลบบ่อยๆ เช่นเครียด กังวล หงุดหงิด เศร้า เหงา ไม่มั่นใจในตนเอง รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าหรือไม่ดีพอ ความผิดปกติด้านพฤติกรรม รูปแบบความคิดและอารมณ์ที่เปลี่ยนไป ก็อาจส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีพฤติกรรมในลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ อดอาหาร ผู้ป่วยมักกินอาหารในปริมาณที่น้อยมาก และมักจะกินอาหารไม่ครบมื้อ หากอยู่กับคนอื่นก็มักจะหาข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่กินอาหาร และมักไม่อยากกินอาหารเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่น ออกกำลังกายอย่างหนักอยู่เป็นประจำจนถึงขั้นหมกมุ่น ถ้าหากเผลอกินอาหารมากกว่าปกติก็อาจจะล้วงคอเพื่อให้ตนเองอาเจียนออกมา เคี้ยวอาหารแล้วคายทิ้ง ใช้ยาถ่าย ยาลดความอ้วน และอาหารเสริมลดน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักตัวหรือส่องกระจกวันละหลายรอบเพื่อดูน้ำหนักตัว หรือสัดส่วนว่าเพิ่มขึ้นหรือไม่ มักพูดหรือบ่นเรื่องน้ำหนักตัว รูปร่างและความอ้วนอยู่เป็นประจำ เข้าสังคมน้อยลง ไม่สุงสิงกับใคร และสนใจสิ่งที่ชอบน้อยลง ความผิดปกติด้านร่างกาย ความคิดและพฤติกรรมของโรคคลั่งผอม มักทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารและพลังงานไม่เพียงพอ เมื่อเวลาผ่านไปอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ น้ำหนักลดลงอย่างมาก ถ้าหากเป็นวัยรุ่น ร่างกายมักไม่พัฒนาตามช่วงวัย ร่างกายซูบผอม อาจจะรุนแรงถึงขั้นหนังหุ้มกระดูก ผมบาง ขาดง่าย และผมร่วงรุนแรง ประจำเดือนขาดหรือมาไม่ปกติ อารมณ์ทางเพศลดน้อยลง รู้สึกคล้ายหัวใจเต้นผิดจังหวะ รู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย เวียนหัว เป็นลม และนอนไม่หลับ ปากแห้ง ผิวแห้ง เล็บม่วง ตัวเหลือง แขนขาบวม ขี้หนาว ฟันสึก เหงือกอักเสบ และเป็นโรคในช่องปากจากการล้วงคออ้วก ความรู้สึกกลัวเกี่ยวกับน้ำหนักและรูปร่างอย่างรุนแรงก็อาจจะเป็นสัญญาณหลักของโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดพบว่าตนเองหรือคนใกล้ตัว เริ่มจะมีทัศนคติหรือความคิดต่อตนเองที่เปลี่ยนไป อาจจะค่อยๆเพิ่มความมั่นใจด้วยวิธีต่างๆ และให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการเกิดโรคอย่างไรก็ตามการมีความคิดและพฤติกรรมในรูปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคเสมอไปนะคะ เพราะในทางการแพทย์มักจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคคลั่งผอมเมื่อบุคคลนั้นมีสัญญาณเหล่านี้ติดต่อกันนานหลายเดือนค่ะ ทำไมโรคคลั่งผอมถึงควรได้รับการรักษา ก็สืบเนื่องจากความผิดปกติทางความคิดและพฤติกรรมที่ว่าอาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆในชีวิต ทั้งการเรียน การทำงาน ครอบครัว เพื่อนฝูง และคนรักนอกจากนี้โรคการกินอาหารผิดปกติก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคผิดปกติทางอารมณ์ อย่างโรคซึมเศร้า โรคเครียดที่อาจทำให้เกิดการใช้สารเสพติด การติดเหล้า หรืออาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ อีกทั้งการขาดสารอาหารยังทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างตามมาค่ะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นี่เอง ผู้ป่วยโรคคลั่งผอมหรืออะนอเร็กเซีย จึงควรเข้ารับการตรวจอย่างเหมาะสม และให้แพทย์รักษาอย่างถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน และผลกระทบอื่นๆที่อาจตามมา โดยแพทย์จะแนะนำให้เข้ารับการบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าใจความคิดและพฤติกรรมของตนเองมากขึ้น รวมทั้งแนะนำวิธีในการควบคุมความรู้สึกด้านลบเกี่ยวกับรูปร่าง และน้ำหนักตัวของผู้ป่วยค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะโรคคลั่งผอมนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาที่ถือเป็นโรคแทรกซ้อนอีกหลายอย่างด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายยกตัวอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหัวใจกล้ามเนื้อกระดูกนอกเหนือจากนี้ก็ยังสามารถก่อให้เกิดโรคทางใจได้ด้วยคือจะทำให้อารมณ์แปรปรวนนอกเหนือจากนี้อาจจะตัดสินใจใช้สารเสพติดอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็นำไปสู่การฆ่าตัวตายได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามอย่าให้ตนเองและคนใกล้ชิดเฉียดเข้าใกล้โรคคลั่งผอมนี้อย่างเด็ดขาดค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าคนทันโรคจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบบ้างสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับความร่วมมือของ True และ GSMA สมาคมผู้ให้บริการเครือข่ายโมบายทั่วโลก พัฒนา GSMA Open Gateway API เป็นผู้ให้บริการรายแรกในไทย ก้าวสู่ความเป็นผู้นำ telecom tech company
วันนี้เราเป็นมากกว่าผู้บริการด้านโทรคมนาคม แต่เรายังเป็น telco tech ที่มุ่งสู่การเป็นบริษัทเทคโนโลยี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการที่เรามีความร่วมมือกับ GSMA ในการทำ Open Gateway API เป็น First Mover ก้าวนี้เป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับอุตสาหกรรมประเทศไทยให้ดีขึ้น
So working with True has been a great pleasure over the years with our key initiatives around APAC 5G industry community. So it's only logical that we take this step with True to collaborate on bringing Open Gateway to Thailand.
True พร้อมสร้างอนาคตให้ธุรกิจและยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบกันบ้าง ยิ่งทุกวันนี้เทคโนโลยีในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะก็เลยทำให้คนในสังคมเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบมากยิ่งขึ้น แล้วโรคนี้นะคะก็เป็นโรคที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตในอันดับต้นๆเลย วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการในการรักษากันนะคะ ว่าเขามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาด้วยการทำบายพาสโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปอดหัวใจเทียม คุณผู้ชมคะวิธีการนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างไร ในขณะเดียวกันจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนทำบายพาสอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากที่ผ่าตัดทำบายพาสไปแล้ว จะต้องดูแลตนเองแบบไหนถึงจะดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
โรคเส้นเลือดหัวใจเนี่ยทุกวันนี้เจอได้บ่อยมากนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นโรคที่ได้รับการผ่าตัดมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย อายุของผู้ป่วยก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าโรคเส้นเลือดหัวใจมักจะเป็นในผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับเนาะแต่ทุกวันนี้เนี่ยคนไข้อายุ 40 ปี 50 ปีเราก็เจอได้แล้วนะครับ โรคนี้มันเป็นสาเหตุเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุนะครับเนาะหลักๆเนี่ยอยู่ที่เรื่องของ โรคร่วมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่เนี่ย เราจะมีสื่อมากมายที่บอกว่า สูบบุหรี่จะทำให้เป็นมะเร็งปอดนะครับแต่ว่าจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงคือตัวบุหรี่เนี่ยมีผลกับเส้นเลือดทั้งร่างกายเลยนะครับเพราะฉะนั้น คนไข้ที่สูบบุหรี่มานานๆก็มักจะมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดตามมาได้เหมือนกัน ก็คือปกติแล้วถ้าสมมติเรามีอาการจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ อาการเจ็บแน่นเนี่ยมักจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะเป็นระยะเวลาสักระยะหนึ่ง 10-20 นาทีได้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยสัมพันธ์กับการที่เราออกกำลังกายการที่เราออกแรงนะครับเช่นเราเดินขึ้นบันไดเราวิ่งออกกำลังกายแล้วมีอาการขึ้นมานะครับการที่เรานั่งพัก สักระยะหนึ่งอาการอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ อาจจะมี อาการปวดร้าวนะครับร้าวไปที่กรามร้าวไปที่แขนร่วมด้วยได้นะครับมี คลื่นไส้อาเจียนหน้ามืดวิงเวียนอะไรอย่างนี้ร่วมด้วยได้นะครับแล้วก็การอีกอย่างหนึ่งที่บอกก็คือการกดหรือการขยับท่าทางการไอการจามพวกนี้อาจจะไม่ได้ทำให้อาการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติว่าเรามียาขยายหลอดเลือดนะครับถ้าสมมติคนไข้เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อนเราจะมียาขยายหลอดเลือดที่อมใต้ลิ้นซึ่งถ้าเราอมไปแล้วอาการดีขึ้น ก็อาจจะเป็นตัวบ่งบอกด้วยตัวนี้ได้เหมือนกัน ก็คือการรักษาโรคหัวใจหลักๆเนี่ยมีอยู่3อย่างนะครับเนาะเรื่องของการให้ยาเรื่องของการ ทำบอลลูนหรือขดลวดนะครับแล้วเรื่องของการผ่าตัดนะครับเนาะส่วนเรื่องของการผ่าตัดทุกวันนี้เนี่ย หลักๆเราก็จะมีเครื่องอุปกรณ์หนึ่งที่เราเรียกว่าเครื่องปอดหัวใจเทียมที่เราใช้ในการผ่าตัดทั่วๆที่เราใช้ในการผ่าตัดหัวใจนะครับซึ่งอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือ การทำผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจโดยที่เราไม่ใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมเพราะว่าเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเราอยู่ข้างบนผิวของหัวใจเพราะฉะนั้นเราขอแค่ตำแหน่งของเส้นเลือดให้มันอยู่นิ่งๆแล้วเราก็สามารถทำการผ่าตัดได้นะครับเนาะซึ่งก็จะเป็นวิวัฒนาการของการทำผ่าตัดมาเรื่อยๆนะครับเนาะตั้งแต่เรามีเครื่องปอดหัวใจเทียมเรา ทำผ่าตัดโดยไม่ใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมการทำผ่าตัดแผลเล็กหรือการใช้ robot เข้ามาช่วยในการทำผ่าตัดซึ่งในเมืองไทย ยัง ตัวของ robot ยังไม่ค่อยมีที่ใช้แพร่หลายเท่าไหร่นะครับเนาะ การหยุดสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ ดูแลรักษาโรคตามโรคประจำตัวของเรานะครับ เบาหวานความดันไขมันต้องสามารถลดลงมาให้ได้คนเป็นเบาหวานก็ลดอาหารหวานควบคุมเบาหวานให้ได้คนเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็พยายามคุมความดันโลหิตให้ได้นะแล้วก็ มีการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยลดปริมาณ ทำให้ร่างกายมี activity มากขึ้นนะครับแล้วก็ มาติดตามตรวจเป็นระยะระยะเนาะทานยาตามแพทย์สั่งนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการก็ควรจะต้องรีบ วินิจฉัยแล้วก็รีบรักษาครับ
ปัจจุบันความอ้วนหรือโรคอ้วนได้ถูกกำหนดให้เป็นโรคอย่างหนึ่งที่ต้องการการดูแลและรักษานะคะ เนื่องจากโรคอ้วนสามารถทำให้เกิดโรคต่างๆได้หลายโรคทีเดียว องค์การอนามัยโลกให้คำนิยามของโรคอ้วนไว้ว่าเป็นภาวะที่ร่างกายมีการสะสมไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายเกินปกติจนเป็นปัจจัยเสี่ยงหรือเป็นสาเหตุให้เกิดโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพเป็นความเจ็บป่วยและอาจจะเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ เพราะความอ้วนจะนำพาโรคร้ายมาสู่เราได้ อาทิไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคข้อกระดูกเสื่อมเร็ว อีกทั้งโรคระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากในคนอ้วนมักจะมีการเคลื่อนไหวน้อย ชอบนั่งหรือนอน ปอดจึงขยายตัวไม่เต็มที่ ทำให้เกิดการติดเชื้อของทางเดินหายใจได้มากขึ้น รวมไปถึงโรคมะเร็งบางชนิดซึ่งจากสถิติพบว่าคนอ้วนมีอัตราการเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ รวมทั้งโรคมะเร็งได้มากกว่าคนทั่วไปค่ะ แต่เดิมนั้นการลดความอ้วนนิยมรับประทานยาลดน้ำหนัก การผ่าตัดรัดกระเพาะอาหาร หรือการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหารก็เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์อีกข้อที่มักจะนำมาใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันส่วนเกินสะสมมากจนเกินไป รวมไปถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานและมีปัญหาเรื่องการลดและควบคุมน้ำหนักซึ่งในทางการแพทย์มีการทำวิจัยและพบว่าผู้ที่เป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนรวมไปถึงความดันโลหิตอาการนอนกรนต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากรุ่นเดียวกันนั่นคือภาวะอ้วนซึ่งมีไขมันอุดตันในร่างกายเยอะเกินไปดังนั้นจึงมีการคิดค้นหาวิธีการแก้ไขค่ะ ตอนนี้มีการวิจัยพบว่าการผ่าตัดกระเพาะลำไส้หรือผ่าตัดโรคอ้วนทำให้ฮอร์โมนของลำไส้เกิดการเปลี่ยนแปลงและตับอ่อนที่เป็นตัวสร้างอินซูลินในร่างกายกลับมาทำงานได้ดีขึ้นจนผู้ป่วยโรคเบาหวานหายจากอาการต่างๆและที่สำคัญค่ะก็ยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเนื่องจากหลังการผ่าตัดกระเพาะทำให้กระเพาะอาหารเล็กลง หรือผู้ที่มีปัญหาน้ำหนักเกินก็รับประทานอาหารในปริมาณที่จำกัดลงตามไปด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นวัตกรรมการลดน้ำหนักเทคนิคใหม่ก็สามารถรักษาโรคอ้วนโดยการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหาร การส่องกล้องตัวบอลลูนนี้จะเป็นซิลิโคนทางการแพทย์บรรจุน้ำเข้าไปในบอลลูนประมาณ 400-500 ซีซีตามหลักการบอลลูนที่ใส่ในกระเพาะอาหารจะทำให้รู้สึกอิ่มและรับประทานอาหารได้น้อยลงค่ะปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่าง gastric balloon ซึ่งถือเป็นการลดน้ำหนักโดยการส่องกล้องใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาที่ไม่ต้องทานยาและไม่ต้องเจ็บตัวจากการผ่าตัดสะดวกไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดไม่มีบาดแผลลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อลดน้ำหนักได้เฉลี่ย 15-20 กิโลกรัม ปัจจุบันวิวัฒนาการทางการแพทย์ได้คิดค้นและพัฒนานวัตกรรมที่เรียกกันว่า gastric balloon เพื่อช่วยควบคุมการบริโภคอาหารตามขีดจำกัดของพื้นที่ในกระเพาะอาหารการทำบอลลูนในกระเพาะอาหารนี้เป็นเทคนิคทางการแพทย์ที่ช่วยคนอ้วนที่ไม่สามารถควบคุมอาหารหรือลดน้ำหนักได้ด้วยตัวเองนะคะแพทย์จะนำบอลลูนซึ่งทำจากซิลิโคนเข้าไปวางไว้ในกระเพาะอาหารโดยใช้วิธีส่องกล้องซึ่งขั้นตอนนี้จะเหมือนกับการส่องกล้องกระเพาะอาหารทั่วไปค่ะแต่ว่าต้องให้ยานอนหลับขณะที่ทำหัตถการแพทย์จะมีการส่องกล้องใส่บอลลูนที่เป็นซิลิโคนเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะใส่น้ำที่ผสมกับสารสีฟ้าเพื่อขยายบอลลูนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งในแต่ละรายต้องคำนวณปริมาณสารน้ำอย่างเหมาะสมโดยแพทย์สามารถปรับขนาดเพิ่มหรือลดได้ตามความต้องการในภายหลังแล้วหลังจากที่ทำเสร็จก็นอนพักฟื้นเพียงแค่1คืนจากนั้นค่ะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติส่วนใหญ่ระยะเวลาที่จะใส่บอลลูนค้างไว้ในกระเพาะอาหารก็จะใช้เวลาประมาณ 6-12 เดือนเมื่อกลับไปใช้ชีวิตประจำวันตัวบอลลูนจะเข้าไปแทนที่พื้นที่ในกระเพาะอาหารการรับประทานอาหารได้น้อยลงตามขีดจำกัดของพื้นที่กระเพาะอาหารที่ยังว่างอยู่จะทำให้คนไข้รู้สึกอิ่มไว และรับประทานอาหารได้น้อยลงเมื่อปริมาณอาหารที่บริโภคต่อวันลดลงน้ำหนักตัวก็จะค่อยๆลดลงตามไปด้วยแพทย์จะทำการนัดตรวจติดตามและมีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักตัวก็จะลดลง 15-20 กิโลกรัมภายในเวลา 1 ปีค่ะการใส่บอลลูนเพื่อความสวยงามปกติแพทย์ไม่แนะนำนะคะถ้าหากน้ำหนักตัวไม่ได้มากจนเกินไปและควรได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดด้วย อย่างไรก็ตามการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักที่ทำได้ในทุกคนเสมอไปค่ะเนื่องจากเป็นการลดน้ำหนักด้วยการใส่วัตถุบางอย่างเข้าไปในร่างกายและอาจต้องมีการวางยาชาและยานอนหลับดังนั้นผู้ที่ไม่ได้มีเงื่อนไขสุขภาพที่ต้องลดน้ำหนักแพทย์ก็อาจจะไม่แนะนำให้ลดน้ำหนักโดยวิธีการใส่บอลลูนกระเพาะอาหารเนื่องจากอาจจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวได้โดยผู้ที่อาจไม่เหมาะสมกับการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารอาจมีดังนี้ สตรีมีครรภ์รวมถึงผู้ที่วางแผนจะมีบุตรในอนาคตผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิดเช่นโรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดการแข็งตัวของเลือดปอดติดเชื้อผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะในระบบทางเดินอาหารทั้งหมดต้องปรึกษาแพทย์อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจใส่บอลลูนค่ะ ผู้ที่แพ้ซิลิโคนหรือยางพาราผู้ที่มีรูปร่างสมส่วนอยู่แล้ว การใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาใช้ลดน้ำหนักนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลรูปร่างสำหรับผู้ที่มีไขมันสะสมและต้องการกำจัดไขมันเฉพาะส่วนซึ่งสามารถรักษาร่วมกับเทคโนโลยีอื่นๆตามการประเมินของแพทย์เฉพาะทางเพื่อผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นที่สำคัญควรเข้ารับบริการกับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเพื่อผลลัพธ์ที่น่าพอใจและนอกจากนี้ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเน้นการทานผักผลไม้ออกกำลังกายเป็นประจำควบคุมน้ำหนักให้เป็นไปตามเกณฑ์เพื่อรักษารูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 พร้อมทั้งแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram และ TikTok ได้ วันนี้ณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ